ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฉันมีความ
จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
มาม่าเป็นมาสองปีแล้วนะ
เจ็บยังไงบ้างฮะเจ็บ
เจ็บเจ็บแบบเดินไม่ได้เลยล่ะ
เดินไม่ได้
เออเดินไม่ได้
ไปหาหมอไหมฮะ
ไป
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอหมอบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมต้องผ่า
เข่าเสื่อม ต้องผ่าอย่างเดียวเลย
ใช่ บอกไม่ผ่า
มาม่าเขาบอกไม่ผ่า
ไม่ผ่า <laughs> กลัวอ่าไม่ถึง
แล้วทำไงฮะหมายถึงว่าเจ็บก็เจ็บ
ก็ทำก็ เจ็บก็เจ็บก็ต้อง
เดินได้ไหม
เดินเดินไม่ได้ เดินได้นิดนิดหน่อยหน่อยแล้วก็เวลาไปห้างก็ต้อง ใช้รถเข็น
อยากนั่งไหม
ไม่อยากเลย ใช่
ก่อนก่อนหน้า
ทรมานนะ
ก่อนหน้าที่เราจะจะต้องนั่งรถเข็นเนี่ย เรายังเดินได้
ได้
เห็นคนอื่นนั่งรถเข็นแล้วรู้สึกยังไง
จ้า อุยังนึกเลยโอ้โหทำไมถึงถึงขนาดนี้เชียวเหรอ
เออ
เออ
พอวันที่ตัวเองเจอกับตัวเอง
พอมาโดน เออเจอกับตัวเองโอ้โหถึงจะรู้สึก ไม่สบายหรอก เวลาเขาเข็นเราไปนะเขาจะเข้าไปดูอะไรเขาก็ทิ้งเราไว้ข้างนอกแล้วเขาก็เข้าไปดูกัน <laughs> เออใช่เราก็นั่งอยู่นู้นแจวอยู่ตรงนั้นน่ะ
ใครเป็นลูกหลานเนี่ยฮะ
<laughs>
รู้หรือยังว่าไม่ใช่ว่าทรมานที่แบบว่าเดินไม่ได้นะทรมานที่ทิ้งฉันไว้ข้างนอก
อ่า ทิ้งเราไว้ข้างนอกนะนอก
ไอเราอยากจะไปเองก็ไม่ได้
ใช่
อะไรที่เราอยากสนใจอยากจะเข้าไปใกล้ๆก็เข้าไม่ถึง
ไม่ถึง
ส่วนอะไรที่ลูกหลานอยากจะไปมันก็ทิ้งเรา
จ้า
เฮิร์ตเลย
เออเฮิร์ตมาอืมน้อยใจ
น้อยใจนะ แอบร้องไห้ไหม
ไม่ไม่กล้า
เดี๋ยวมันทิ้งเราอีก
<laughs>
<laughs> แล้วหมอม้าทำยังไงครับที่จะทำให้
ประมาณ
อาการเจ็บปวดมันมันทุเลาลงไปบ้าง
ก็เอายาทา
ก็ได้แต่ทายา
ฝังเข็ม
นวดไหม
นวดก็นวด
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 ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น คุณต้นไปนวดครั้งหนึ่งนะพันกว่าบาทนะ
เออเออ
เออ เนี่ยครั้งหนึ่งพันกว่าบาท
อ่าฮะ ก็นี่ต้องไปทุกๆเดือนก็ต้องไปอย่างนี้ทำ
ใช่ใช่นี่ตอนนี้ไม่ไม่ไม่ไปแล้ว ช่วงนี้ไม่ไปแล้ว
ช่วงหนึ่งชีวิตก็มีคนมาแนะนำให้รู้จักกับ
คุณวิเชษฐ์ใช่
ทำไมถึงกล้าลองอะ
เห็นคุณต้นน่ะ
อืม
เห็นคุณต้นกับ อาจารย์เสรีอ่ะ
อ๋อเห็นผมในรายรายการโทรทัศน์อ่าฮะ
ใช่ใช่ก็ก็เออน่าเชื่อถืออ่า
อยากลองดู เออแล้วลองลองลองแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า ลองพอพอลองสี่วันนั้นเห็นผลเลย ดีขึ้น
คือ
เออลุกก็โอเคขึ้นดีขึ้น
อืม
คุณคุณต้น มามาลืมคิดไปว่าตัวเองเจ็ดสิบหกแล้วว่า ไปเดินตั้งสี่กิโล
โอ้
โอ้
หมายถึงว่าเดินเดินเดินเล่นหรือว่าเดินแข่งฮะ
เดินเอาเดินเดินออกกำลังไง
อ๋อเดินออกกำลัง
ใช่
คือลืมตัวว่าเจ็ดสิบหก
ใช่
เดินไปสักสี่กิโล
เจ็ดอ้อ สี่กิโล
แล้วพอไปถึงเส้น
ขาไปขาไปโอเค
อ่าขาไปโอเค
ขากลับไม่ไหวแล้ว
คนสามสิบกว่าสี่กิโลก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ
อ่าแต่ครับ
แต่หมอม้าลืมตัวเลย
ลืมลืมลืมนึกไป
แสดงว่าตอนเดินมันไม่ได้รู้สึก
ไม่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บ
เจ็บ ไม่เจ็บ แต่มาแค่ตอนขากลับที่รู้สึก
ไม่ไหวแล้วมัน
เมื่อย
มันเมื่อยเมื่อยแล้วตึง
มันเมื่อยและตึงนะฮะอาก็ได้ลองทานดู
อืม่ ทานดู
ใครเป็นคนจัด อ่าให้ทานเวลากินนะฮะลูกหลานหรือว่าอาม่าอาม่าเป็นคนทำเตรียมเอง
หมอมาเตรียมเอง
ก็เตรียมเอง
เตรียมเอง
มีกลับไปหาหมอบ้างไหมฮะ
ไม่ต้องหาแล้วเราไม่เจ็บไปหาทำไม
ไม่อยากรู้เหรอว่าว่ามันดีขึ้นเพราะอะไรอาจารย์ใส่อะไรลงไปข้างในหรือว่าเข่าเรามันเป็นยังไง
ไม่เจอหมอเดี๋ยวหมอบอกป้า ไม่ผ่านแล้วเหรอบอกเอ้ยดูเดินสิ แกเลยหัวเราะเลยแกบอก
แกยังจะชวนผ่าอยู่อีกนะ
ใช่
เออ
มาแล้วแล้วแล้วน้องหมอประจำหมอประจำที่หาทุกเดือนหาแกทุกเดือนปั๊บปั๊บอามามาเป็นเบาหวาน
ครับ อืม เบาหวานก็เป็นด้วย
เป็นด้วย
อ๋อ
เราเราหมามาก็ เอาเอาไปให้แกดู ว่าเนี่ยหมามากินตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
กินตัวนี้เป็นอะไรบ้าง
ใช่ใช่แก
เอ่อทานได้ไหม
อ่าแก
อ่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องนี้
แกบอกโอเคโอเคเลยเอาก็เอาแกบอกเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้ากินแล้วขวดเปล่าเอามาให้ผมหน่อยนะ
ครับ
อ่าบอกได้เลยเอาขวดเปล่าไปให้แกแล้วก็เอาเอาโบชัวไปให้แก
เออ อืมอืม
แกบอกว่าบอกแกว่า คุณหมอ ช่วยแบบว่าเอาบุญนะนะให้ให้กับคนที่เขาเออเอาบุญ
อ๋อ จะได้บอกคนอื่นด้วยอืม
ใช่ใช่ เอาบุญแล้วแกก็ช่วยทำให้
ซึ่งหมอม้าเองก็ได้บอกกับคนอื่นด้วย
ใช่เยอะเยอะคุณต้น
ที่อยู่ ในเพื่อนๆในรุ่นเดียวกันมีไหม
ใช่ใช่เออ
เขาได้ลองกินดูไหมฮะ
ลองดีกันทุกคนเลย
อ๋อเห็นบอกก็ตอนนี้กลายเป็นประชาสัมพันธ์ไปเลย
ดี เออ ไปไหนเราช่วยแบบ
<laughs> และนอกจากนั้นยังได้ผลข้างเคียง
ได้บุญด้วยได้บุญได้บุญ
เห็นบอกว่าเบาหวานก็ดีขึ้นด้วยเหรอ
ดีขึ้น คุณต้นมาม้าแล้วเบาหวานสองร้อยห้าสิบ
เบาหวานสองร้อยห้าสิบน้ำตาลสูงสองร้อยห้าสิบ
ใช่
พอหลังจากเริ่มทาน
เริ่มเริ่มเริ่มทานมา เอ่อเดือนเดือนแรก เหลือร้อยสี่สิบสอง
ตอนนี้แหละครับ
นะพอมาถึงตอนนี้เนี่ยร้อยยี่สิบเจ็ด
โอ้ยจ้า
โอ้
น้ำตาลก็ลดลง
ลดลง
ร่างกายก็มีกำลังวังชามากขึ้นเออ
ค่ะ เออขาก็ไม่บวม
โอ้ขาไม่บวมด้วยแข็งแรงขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะไหมฮะ
ขาก็ไม่บวมด้วย โอ้ยไม่เคยเป็นหวัดเลย
อ๋อ
โอ้ เออ
นี่คุยคุยทับเลยนะฮะใครที่ป่วยบ่อยๆนี่ลองมาดูหมอม้าแล้วกัน <laughs> เออเออ
ไม่เคยเป็นหวัดเลยจริงๆ เออสบายตั้งแต่ตั้งแต่ได้อาหารเสริมอันนี้
คิดไหมว่ามันจะมีอาหารเสริมอะไรที่ดีอย่างนี้มาก่อน
ไม่คิด จะว่าใช่เลยแค่ผลไม้
เออ
เออใช่ไหม
อ่าฮะ
เออ
แล้วทุกวันนี้ล่ะครับรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกผลไม้ยาวิเศษ
<laughs> กลับรู้สึกว่าผลไม้เป็นยาวิเศษนะฮะเอาละก็ขอให้ม้าสุขภาพแข็งแรงอยากอยู่ถึงร้อยปีไหมฮะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ไม่อยากหรอกไม่อยาก
เอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาเอาสัก
เอาสักเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบแปดสิบก็พอแล้ว
แปดสิบนี่เหลืออีกสี่ปีนะ
โอ้สี่ปีก็โอเค
อะไรอีกไหมฮะ
จะไม่อยากแล้วไปมาหมดแล้วนี่
ไปมาหมด <laughs> นี่ต้องถามลูกหลานด้วยลูกหลานอยากให้อยู่เยอะๆนะอารมณ์ดีอย่างนี้ด้วย
อ๋อใช่ใช่แล้วก็
เก้าสิบนะเก้าสิบ
อ่ะเก้าสิบอ่ะต่อรองเก้าสิบอ่ะ
เอาขาดตัวเก้าห้าแล้วกันนะ อ่ะอีกนิดนึงนะนะแถมหน่อยร้อยหนึ่งนะ
อาจารย์โอ้ยร้อยหนึ่งไม่เอาหรอกหนูตะบันน้ำกิน
ทำไมอ่ะ เลขสวยนะฮะ
ตำตะบันน้ำกินแล้วอาจารย์
ไม่เป็นไรเราไม่ตะบันลูกลูกหลานตะบัน <laughs> ครับขอบคุณหมามากครับ
ค่ะ
นักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ มาดูปัญหาของข้อเข่า เราเห็นว่าจะมี ส่วนที่ชี้อยู่เนี่ย ทางขวามือเนี่ยผิวข้อที่สึกมาก กระดูกอ่อนนั่นเองนะครับ ถ้าทางจะเห็นว่ามันมีรูปหนึ่งซึ่งพอสึกมากกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันชิดกันเลยนะ เมื่อชิดกันอย่างเงี้ยเวลาเคลื่อนไหวมันก็สีกันนะฮะมันก็อยากจะเจ็บนะครับ เมื่อมันเสื่อมเสื่อมก็เนื่องจากว่าอายุมาก เสื่อมเนื่องจากว่าใช้งานหนักนะครับ มันก็มันก็แน่นอนนะย่อมจะมีปัญหา ก็จะเห็นมีมีพรุนๆนะก็คือสภาพของความเสื่อมของกระดูก ทีนี้ ปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วมันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวยังไง มันเกี่ยวกับเม็ดเลือดขาวก็คือว่า เม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาหลั่งสารสามตัวเยอะเกินไป ที่เราเรียกว่า ที เอ็น เอฟ alpha interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด มากกว่าปกติ นะฮะเมื่อมากกว่าปกติก็ภูมิคุ้มกันก็ไม่สมดุลแล้วนะครับ แล้วถ้ามันมากไปมันทำอะไร มันก็ทำให้เกิดการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อนะรวมทั้งกระดูกอ่อนด้วยโดยเฉพาะนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันทำลายทำให้เกิดอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกตามข้อก็เจ็บเจ็บแน่นอนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเพื่อให้อาการเหล่านี้ดีขึ้น ก็คือต้องลด สารสามตัวที่เป็นสารเจ้าปัญหานี้นะครับ เราก็มีสูตรสูตรหนึ่งซึ่งเราพัฒนามาจากสิ่งที่เราสกัดได้จากพืชห้าตัวที่พูดถึงเมื่อกี้นี้คือมังคุดข่าดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับแล้วก็ เพื่อให้แน่ใจว่ามันสามารถลดสารสามตัวนี้ได้จริงๆเราก็ให้อาสาสมัครใช้จากนั้นเราก็ เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะในจากเลือดนะครับแล้วก็ดูซิว่าในเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีการหลั่งสารสามตัวเจ้าปัญหานี้มากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับ ถ้าหากว่านี่คือคนที่กินแคปซูลแป้งนะครับสารสามตัวมันจะหลั่งอยู่แค่นี้นะครับเป็นไปมาตามมาตรฐานถ้าหากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคนที่กินแคปซูลของเรามันก็ควรจะหลั่งเท่ากันใช่ไหม นะควรจะหลั่งเท่ากันแต่มันไม่เป็นอย่างนั้น ก็ปรากฏว่ามันหลั่งตัวแรก หลังจากสิบห้าวัน แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะฮะสารปัญหาเนี่ยมันลดลงไปเหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่สองเหลือ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวที่สาม เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเราก็บอกได้เลยว่า ทุกๆคน ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ในวันที่สิบห้า จะต้องได้ผล